ก่อนจะไปรับชมนะครับ ผมมีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คือเพจ In Black M นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับ แต่ไม่รู้จะเติมยังไงเนี่ย ก็ลองทักกันไปดูนะครับเพื่อนๆ ปลอดภัย 100% นะ หากใครกำลังสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ลองกดไปดูนะครับ ลดสูงสุด 15% เลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับโอเคหลายคนถามมานะครับว่าพี่ซื้อเสื้อบาสจากไหนนะครับนี่ครับนี่เลยนะครับก็ร้านนี้เลยดูเดสปอร์ตนะครับเพื่อนๆก็มีเสื้อ Slam Dunk มากมายนะครับก็ลองไปช้อปปิ้งกันได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ โอเควันนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับปกหรือว่าชื่อคลิปต่างๆนานานะก็จะพามาดูไฮไลท์ของผมเองนะครับไฮไลท์เจ้ากอและหรือทาคาซาโกะนะฮะ ก็เป็น skill ที่เกรียนมากๆนะครับเพื่อนๆก็คือส่งแบบชูให้ส่งบอลมาให้นะครับเราก็มาดูกันครับว่าจะ ได้กี่ครั้งนะครับ โอเคเก็บมาครับที่ฟูจิมะให้มาเซนโด เขาไป layup มาให้ทาคาซาโกะยังคืนอยู่แล้วดึงมาแล้วจังหวะนี้เขาไปโหแต่โดนบล็อกครับ โอ้ชูดเลยครับลูกนี้ ไม่ลงครับ โอ้ จังหวะนี้มิซึอิหมุนตัวหนึ่งที่เข้าไป layup แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหก่อนแล้วทำอะไรอยู่นั่น ซึ่งมันเป็น skill ที่เกรียนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆผมว่านะ ใครลองเล่นกันหรือยังครับทาคาซาโกะนะฮะ ก็มันจะมี skill ที่ส่งบอลมานะครับก็คือต้อง up นะฮะเนี่ยส่งบอลตึ๊ดๆๆก็ยังไม่ติดนะครับเพื่อนๆคือมันก็ต้องใช้จังหวะนิดนึงด้วยนะครับไม่ใช่เราแบบไปกดมั่วๆอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผมก็กว่าจะฝึกได้นะครับ ฝึกกว่าจะได้มันอะ แต่ว่าได้ว่าแบบทำเป็นอะทำแบบเพราะว่าถ้ายกมือเดียวก็คือเซนเตอร์โล่งอะก็คือจบ ก็คือเหมือนใช้ไม่เป็นก็จะแย่เอานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะ แต่ว่าจะมาแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งจะมาแล้ว เซนโดมาให้ที่ฟูจิมะฟูจิมะดึงอยู่แล้วส่งมาให้ก็และคืนมาเซนโด ชูดเลยครับลูกนี้ไม่ลง rebound ได้ครับฟูจิมะชูดเร็วครับเรียบร้อยครับ6-4ครับ เอาแล้วครับมิซึอิชูดลูกนี้ไม่ลงครับเซนโดเก็บได้ ยังไม่เห็นกอและเลยนะครับยังไม่เห็นกอและใช้ท่านั้นเลยนะครับ อุ้ยโดน steal จังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงคิโยตะยกมือแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับโดนไป1ดอกครับ <laughs> ยกมือแล้วคือเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใช้อีกทีนึงนะครับถ้าหากเพื่อนๆยังใช้กันไม่เป็นหรือว่าใช้กันแบบติดๆขัดๆก็คอมเมนต์บอกกันนะครับผมจะได้ทำคลิปให้ โอเคแล้วก็โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้เราโดนบล็อกไปครับมิซุยฟูจิมะเก็บได้และยังไงและยังไงกอและยังว่างอยู่เพื่อนให้มาโอ้โหกอและหลอกสวยมากครับ แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เด็ดดวงจริงๆครับตัวนี้ครับต้องมีครับสายเซนเตอร์ต้องมีเอาแล้วมาให้ทำไมเนี่ย <laughs> โอ้เพื่อนๆเมื่อกี้มิซุยจ่ายมาให้กอและนะครับ แล้วคืนมาก่อนและเข้า dunk อีกโอ้โห สุดๆครับสุดยอดครับ สวยงามมากจริงๆนะครับเป็นคนเก็บบอลมาได้ด้วยนะครับแล้วก็ชูตเองนะฮะ มิซุอิหมุนตัวหนึ่งทีแล้วก็โดดชูตแต่โดนฟูจิมะบล็อกไว้อีกแล้วนะครับโอ้แล้ว ลั่นนะครับมิซุอิ คิโยตะชุดเร็วไม่เหลือหรอกครับโอ้โหห่างกันอยู่6คะแนนนะครับทีมกอและยังนำอยู่นะครับ ก็โดนมาทั้งหมด2ช็อตแล้วนะฮะ ล่วงลงไปลูกนี้ชูตปุกไม่ลงกอและเก็บได้ ชูตแล้วจ่ายมายังไงเซนโดเข้ามาฟูจิมะชูตเลยครับเรียบร้อยโอ้โห <coughs> เด็ดดวง จุนยังไงจุนเอาแล้วปะโทมาส่งให้ทำไมล่ะเนี่ย <laughs> โอ้โหมาส่งให้ก็สวยแล้วฟูจิมะยังไงครับเซนโดมาเอาแล้วต้องรีบทำแต้มครับโอ้ยังไงยังไงจะได้ไหมครับพอกอและเก็บมาดีมากครับ สงสัยมิซุอิเขาเอ้ยสงสัยจุนนี่เข้าใจผิดนะฮะ เอาไม่ได้เลยครับไม่ได้แต้มซะงั้น ก็ยกมือครับเอาแล้วโล่งเลย อุ้ยโดดว่าวแล้วยังไงต่อ มิซึอิหมุนตัวหนึ่งทีแล้วชูครับไม่โล่งแต่ลงเฉยเลยครับโอ้โหยังไม่จบครับเกมนี้ยังไม่จบครับ อีก1นาที ฟูจิมะดึบๆเข้าไปแล้วก็ชูดไม่ลงแล้วโอ้โห ulti rebound ครับสวยครับ อ้าววิค้างนิดหน่อย คือต้องบอกว่าผมอัพ ulti มาแล้วนะ แต่มันไม่ได้ติดตลอดอะงงเหมือนกันนะครับใครรู้ก็บอกกันหน่อยนะครับแต่ว่าอัพแค่มาแค่อันเดียวครับ ulti แต่ว่าปัจจุบันอัพมา2ขั้นแล้วนะ <laughs> ฟูจิมะเราส่งมาแล้วเซนโดมาให้มาก่อนแล้วม้วนๆอยู่แล้วจังหวะนี้ยังไงชูดเลยครับลูกนี้ลงครับโอ้โห ดุเดือด อุ้ยถอยแล้ว fade away เลยครับลูกนี้ไม่เหลืออุ้ยห่างกันมาแค่5 6 7เองนะเนี่ย3แต้ม ถ่วงเลยครับ <laughs> ถ่วงครับมิสซี่มี ulti ต้องถ่วง ติด3ครั้งในเกมนี่ถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็คือมันมีหลายตามากเลยผมเล่นแล้วมันมีหลายช็อตมากเลยอะแต่ว่าเอานัดนี้มาให้ดูแล้วกันเนาะ ที่จริงมันมีหลายช็อตมากเลยนะครับ ผมก็ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ